สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดเกศไชโย องค์นี้จะเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นแข้งหมอนนะครับเราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งและไม่ชอบเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ องค์นี้ได้ทำการลงรักน้ำเกี้ยงมานะครับจะสังเกตเห็นคราบขี้กรุบางๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ สันนิษฐานนะครับเจ้าของเก่าน่าจะล้างเปิดสภาพพื้นผิวพระออกนะครับส่วนเนื้อหาวันนะองค์นี้จะออกขาวองค์เหลืองนะครับจะฉ่ำจะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นมวลสารเม็ดขาวๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำเลยนะครับพระเกศนี่ก็จะเรียวบางจะหลดซุ้มนะครับส่วนใบหูทั้งสองข้างนี่ลักษณะคล้ายๆกับ หูใบสีเลยนะครับพระพักนี่จะเป็นเม็ดกลมเลยนะครับสังเกตเห็นลำคอลางๆจะเป็นปล้องนะครับหัวไหล่ทั้งสองข้างนี่ก็จะยก ส่วนหน้าอกนี่จะเป็นหน้าอกซีกฟันนะครับส่วนฐานทั้งเจ็ดชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่องค์พระก็จะลึกเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุผสมผสานกับคราบลักน้ำเกี้ยงนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว องค์นี้เจ้าของเก่าน่าจะมาลงทองไว้ทีหลังนะครับสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับด้านข้างนะครับส่วนด้านหลังนี่สังเกตเห็นนะครับคราบลักน้ำเกี้ยงผสมผสานกับคราบขี้กรุนะครับโรยตัวบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะแห้งมองดูและนวลตานะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นนะครับ ด้านบนสังเกตเห็นนะครับร่องรอยลักน้ำเกี้ยงนี่ยังหลงเหลืออยู่เลยนะครับพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับเจ้าของเก่านี่ล้างมาแบบไม่ช้ำหรือล้างมาแบบถูกวิธีนะครับด้านล่างเกตเห็นนะครับ เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบลักน้ำเกี้ยงนี่ยังฝังตัวแน่นอยู่ในร่องแขนเลยนะครับส่วนเนื้อหา นี่จะฉ่ำจะแห้งจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับทางช่องเบญจวรรณนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ คราบลักน้ำเกี้ยงนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ทางช่องเบญจวรรณนี้อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ เกตเห็นการลงทองน่าจะมาลง ทีหลังนะครับ ขึ้นเป็นเกล็ดเลยนะครับสภาพล้างเปิดพื้นผิวพระออกนะครับ มีหลายเพจหลายกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับ ครูบาอาจารย์เก่งๆหลายท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ เช่นเดียวกันนะครับมีท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่องราคาพระสมเด็จนะครับ ทางช่องเบญจวรรณอยากให้ท่านไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ศึกษาให้เด่นชัดให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับค่อยๆโทรมาหาผมก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับศึกษาให้แน่ชัดให้แน่ใจก่อนนะครับเกตเห็นนะครับด้านหลังนี่ คราบลักน้ำเกี้ยงผสมกับคราบขี้กรุบางๆนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะฉ่ำ จะแห้ง มองดูและนวลตานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับเอาของสนามหรือของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างเช่นเดียวกันนะครับ ไม่อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับของกลุ่มและบุคคลนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองท่านเป็นแค่เหยื่อคนหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมของผมทางช่องทาง YouTube นะครับ เกตเห็นนะครับเนื้อหานะครับ จะฉ่ำ จะแห้งมองดูและนวลตานะครับ ไล่เก็บรายละเอียดนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยุบ จะย่นนะครับ มวลสาร เยอะนะครับ องค์นี้เกศเห็นนะครับ สารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว คราบลักน้ำเกลี้ยงก็เช่นเดียวกันนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำเลยนะครับ เกศเห็นนะครับคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นอยู่นะ อยู่บนลักน้ำเกลี้ยงเลยนะครับ เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับใบหูนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ คราบลักน้ำเกลี้ยงนี่ฝังตัวแน่นนะครับ อยู่ในหลืบอยู่ในร่องแขนเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ทุกๆท่าน